แปดปีผ่านไปก็เงินก็เข้ามาหลักล้านนะยังไงมันไม่ยั่งยืนหรอกบางคนอาจจะมาเห็นเราเห็นเรามีความสุขแต่เอาจริงๆอ่ะคืองานมัน continue มากมันอาจจะได้ไม่ได้มีความสุขแค่ช่วงระยะเวลาภาพที่เห็นอะไรเงี้ยก็ทำให้มันเต็มที่ทำให้มันสุดทำให้สุดตีนอ่ะเออเอาให้มันสุดก่อนถ้ามันได้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตอนที่ออกมาอายุสี่สิบซึ่งพี่ก็คิดว่าผู้หญิงหรือว่าคนวัยอายุสี่สิบอ่ะไม่น่าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้เนาะจำได้ว่าไปนั่งดื่มกาแฟอยู่ร้านหนึ่งรุ่นเดียวกันเนี่ยค่ะเขาก็เพิ่งออกจากงานมาเหมือนกันเพิ่งออกจากงานมาเหมือนกันแล้วก็มาเปิดร้านกาแฟที่น่านเนี่ยค่ะอันนั้นก็เลยแบบเหมือนเป็นจุดที่แบบจุดประกายตัวเองเลยนะว่าแบบทำไมเราไม่ทำบ้างวะพี่ก็ถามตัวเองในใจแล้วก็จากวันนั้นแหละกันยากลับบ้านไปแล้วก็ตุลาก็ตัดสินใจมาเลยมีความรู้สึกว่ามันก็น่าจะลองอ่ะ ปีนี้เข้าปีที่แปดแล้วค่ะเดิมเป็นคนกรุงเทพนะคะแล้วก็ช่วยธุรกิจที่บ้านทำโอท็อปเกี่ยวกับโอท็อปที่กรุงเทพอยู่เริ่มแรกเลยก็มาเที่ยวน่านนะคะแล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกชอบเนาะว่าแบบเป็นเมืองเล็กๆน่ารักดีอะไรเงี้ยผู้คนก็น่ารักใช้เวลาตัดสินใจไม่นานของเก็บของทุกอย่างขึ้นรถทัวร์มาเนาะใจก็วิวๆแบบเหมือนน้ำตาก็แบบตกในนิดๆรู้สึกว่าเออใจหายแบบที่จะต้องมาทำอะไรคนเดียวที่นี่อะไรเงี้ยในใจก็คิดลึกๆว่าแบบเราจะไปรอดไหมแบบจะได้ดีกลับไปไหมอะไรเงี้ยค่ะก็วิวๆนิดนึง พี่ก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปแหละทุกวีก็เข้าร้านเหล้าเนาะกินเหล้าเละเทะเสาร์อาทิตย์คือกินจนเมาจนอ้วกอ่ะไม่อ้วกก็ไม่กลับอะไรเงี้ยเออจนมาอยู่น่านช่วงปีแรกก็เป็นยังเป็นอย่างนั้นทุกศุกร์อะไรเงี้ยก็จะไปไปร้านเหล้าหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จนมาแบบมีอยู่วันนึงรู้สึกว่ากินแบบดื่มเยอะเนาะแล้วเช้ามาพี่ก็แบบเหมือนแฮงก์อะค่ะแฮงก์แล้วแบบงานก็ไม่ได้งานก็เสียอะไรเงี้ยก็เลยนับจากวันนั้นก็เลยคิดแบบว่าแบบเออจะไม่กินละก็เลยโฟกัสตัวเองเป็นหลักก็เลยจะใช้ชีวิตแบบระมัดระวังมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย จริงๆตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยเราก็คิดว่าแบบเหมือนเราก็ทำงานแล้วก็ได้เงินเดือนทุกเดือนเนาะก็ไม่ได้คิดวางแผนอะไรในชีวิตมีเงินเก็บอยู่แค่สี่ห้าหมื่นเนี่ยค่ะแล้วก็ตัดสินใจมาเลยแต่ด้วยตอนที่เรามาหาบ้านเช่าแล้วก็หาร้านเช่าเนี่ยค่ะราคามันไม่แพงเนาะมันพันสองพันอะไรเงี้ยเราเราก็วางแผนแล้วว่าแบบไอ้สี่ห้าหมื่นเนี่ยเราก็อยู่ได้ทั้งปีหนึ่งปีแน่ๆ จากเงินก้อนแรกก็อย่างที่บอกพี่วางแผนไว้ว่าอันเนี้ยก้อนเนี้ยน่าจะอยู่ได้หนึ่งปีก็อยู่มาได้หนึ่งปีเนาะจนพี่ตัดสินใจคิดว่าแบบถ้าเราจะวัดตัวเองว่าควรจะอยู่หรือไปควรต้องให้เวลาตัวเองสักสามปี กลัวเหมือนกันแต่ใจก็คิดว่าเราก็ต้องทำให้สุดฝีมือก็ต้องแบบว่าทำให้แบบว่าสุดกำลังก่อนแล้วค่อยมาวัดวัด skill ตัวเองทีว่าแบบควรจะอยู่หรือจะไปหรือว่าจะทำอะไรต่อดีอะไรเงี้ยค่ะตอนที่ออกมาอายุสี่สิบอาจจะด้วยเราทำงานอยู่กับที่บ้านมั้งเราก็เลยแบบว่าเหมือนเราไม่ได้แบบว่าแสดงแบบศักยภาพของเราเต็มที่อะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราได้มาทำอะไรที่เป็นแบบแสดงศักยภาพเราเต็มที่เนาะอะไรแล้วเราได้ทำคิดอะไรเราได้ทำเลยอ่ะมันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบมันน่าจะสนุกมันน่าจะมันดีกับชีวิตอะไรเงี้ยค่ะเพราะบางทีบางทีบางอย่างเราได้ทำแล้วเราเราถูกสกัดความคิดเนาะเราก็รู้สึกว่าเราก็เริ่มทำงานไม่สนุกและอะไรเงี้ยถึงแม้จะเป็นงานในครอบครัวก็จริงแต่บางทีมันก็ถูกเหมือนถูกแบบกำจัดความคิดอะไรเงี้ยอืมพี่ก็เลยว่าแบบเอ้ยถ้าเรามาทำของเราคือเราก็ได้คิดได้ลองและได้ทดสอบตัวเองไปด้วย สนุกสนานดีช่วง หนึ่งถึงสอง ปีแรกอะพอกินก็แบบว่าขายของได้ทุกวันตอนนั้นอาจจะโชคดีเป็นยุคที่แบบว่ารับทำ โอ อี เอ็ม อะไรเงี้ยก็สบู่ก้อนตอนนั้นก็กระแสมามาดีมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้เงินเป็นก้อนก็แบบเหมือนมีเงินเก็บมามาไว้สร้างโฮมสเตย์ที่นี่ด้วยค่ะมีเงินซื้อบ้านมีเงินซื้อรถตอนนั้นถือว่าแบบว่าฟูฟ้ามากกระแสดีมากได้เงินก้อนก็ไม่ได้กลัวแล้วได้แต่แบบว่าวางแผนว่าจะแบบได้เงินมาแล้วจะเอาไปทำอะไรต่อคือทุกอย่างมีการวางแผนหมด เอาเฉพาะหน้าร้านที่ขายที่น่านนะคะแปดปีผ่านไปก็พอมันจะมีช่วงปีสองปีสามปีสี่เนี่ยที่ช่วงที่อยู่ที่นั่นช่วงนั้นเหมือนเป็นยุคทองของพี่อะเอาจริงๆอะพี่ก็เปิดหน้าร้านด้วยแล้วก็รับทำ โอ อี เอ็ม ด้วยเงินก็เข้ามาหลักล้านนะปัจจุบันคือยอดขายก็ลดลงเพราะพี่ก็มองแล้วว่ามันยังไงมันไม่ยั่งยืนหรอกถึงได้แบบว่าเออตั้งใจมาทำที่พักเพื่อให้แบบอย่างน้อยเราก็มีรายได้อีกทางหนึ่งพอช่วงโควิดสถานการณ์ก็ยิ่งแย่เนาะพี่ก็หันไปสนใจดู YouTube ทำอาหารทำขนมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไว้รองรับสำหรับเวลาเราเปิดโฮมสเตย์อะไรเงี้ยเราก็จะได้มีขนมโฮมเมดให้ลูกค้าได้ทานเพราะเราก็มองว่ามันก็น่าจะเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้ที่พักเราได้ จริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่แบบว่าเราจะเป็นนายตัวเองเอาจริงๆก็อยากให้ทุกคนไปเข้าระบบการเป็นลูกจ้างก่อนการเป็นลูกน้องคนก่อนเพราะว่าเราก็จะได้เรียนรู้มุมมองเนาะทุกหลายมิติเราจะได้มองได้รอบด้านมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเราควรจะลองในในหลายสถานะที่เราควรจะเป็นอะไรเงี้ยแล้วพอวันนึงพอเราควบแน่นเต็มที่แล้วอะวันนึงเราออกมาเป็นนายจ้างตัวเองอะและถ้าเรามีลูกน้องเราก็จะดูแลเขาได้ดีอะไรเงี้ยเออจะดีกว่าเพราะส่วนตัวพี่อะทุกอย่างที่พี่ทำคือพี่ต้องทำเองก่อนทำเองเรียนรู้เองแล้วก็มีลูกน้องก็ถึงจะถ่ายทอดแล้วเราก็จะรู้ว่าตรงไหนมันที่มันบกพร่องหรือแบบมันควรจะทำหรือมันควรจะละเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเรียนรู้ได้อะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะมาเห็นเราเห็นเรามีความสุขแต่เอาจริงๆอ่ะคืองานมัน continue มากมันอาจจะได้ไม่ได้มีความสุขแค่ช่วงระยะเวลาภาพที่เห็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนสูงเรียนรู้เรียนรู้ไปเรื่อยๆมันต้องคือทุกอย่างเนี่ยมันมันก็จะวนลูปอย่างนี้แหละอดทนเรียนรู้อดทนเรียนรู้แล้วก็ทำมันทำให้ถึงที่สุดทำให้แบบจะพูดว่าไงดีอะรู้แต่ว่าต้องทำอะทำมันไปก่อนแล้วค่อยรอดูว่าผลตอบรับมันจะเป็นยังไงวัดตัวตนที่แบบว่าเออเรามีความสุขจริงไหมคืออย่าไปหยุดอย่าไปอย่าไปท้อแท้กับชีวิตอะไรเงี้ยอืมเพราะพี่เชื่อว่าจังหวะและโอกาสของแต่ละคนอะมาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นความพยายามก็เป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เราแบบผ่านมันไปได้